60 ปีกรมการพัฒนาชุมชน รวมสร้างสรรค์สังคมพึ่งตน มุ่งช่วยคนพ้นทางอับจน สร้างชุมชนมีสุขยั่งยืน
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการพช.พบประชาชนทางสถานีวิทยุปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี FM 93.75 MHz ทุกวันศุกร์ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา 30 นาทีวันนี้ตรงกับวันศุกร์ที่ 22 กรกฎาคม 2565 ค่ะกับดีเจจอมแจมสาวิตรีอุดมพันธ์พร้อมกับความเคลื่อนไหวและความก้าวหน้าโครงการต่างๆภารกิจของกรมการพัฒนาชุมชนพร้อมสาระดีๆที่นำมาฝากคุณผู้ฟังในรายการวันนี้ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากท่านผอ.กลุ่มงานส่งเสริมสัมมาชีพชุมชนสำนักเสริมสร้างความเข้มแข็งชุมชนท่านสุรศักดิ์แหล่งหล้าค่ะมาพูดถึงเรื่องการสร้างและพัฒนาสัมมาชีพชุมชนในระดับหมู่บ้านค่ะสวัสดีค่ะท่านผอ.คะ
ครับ สวัสดีครับ แล้วก็สวัสดีท่านผู้ฟังด้วยนะครับ
วัน ค่ะ วันนี้ขอบคุณท่านผอ.มากๆเลยนะคะที่มาเล่าในกิจกรรมดีๆของกรมการพัฒนาชุมชนนะคะในเรื่องของการส่งเสริมสัมมาชีพชุมชนนะคะให้กับ พี่น้องที่อยู่ในพื้นที่นะคะว่าในเรื่องของการทำงานสัมมาชีพชุมชนนั้นนะคะมีการขับเคลื่อนอย่างไรคะในภารกิจของกรมการพัฒนาชุมชนค่ะ
ครับ สำหรับความเป็นมาของโครงการสัมมาชีพชุมชนนะครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นไปตามแผนยุทธศาสตร์ชาตินะครับก็จะใช้เกี่ยวกับเรื่องของการสร้างอาชีพและก็สร้างรายได้นะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นภารกิจหนึ่งของกรมการพัฒนาชุมชน
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
ในขาในเรื่องของเศรษฐกิจด้วย แล้วก็สร้างความเข้มแข็งชุมชนด้วยนะครับซึ่ง
ค่ะ
กระบวนการการทำงานแล้วก็การขับเคลื่อนงานตอนนี้เราเริ่มมาตั้งแต่ปี 2560 นะครับสอดคล้องกับแผน
อ๋อค่ะ
12 นะครับ
ค่ะ
ช่วงนั้นนะครับ
ค่ะ
ก็มีกระบวนการการทำงานนะครับ ในการที่จะ มีวัตถุประสงค์สำคัญก็คือ
ค่ะ
เน้นให้กับพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่นะครับ
ค่ะ
อยู่ใน เขตพื้นที่ชนบทหมู่บ้านตำบล
ค่ะ
ได้มีอาชีพมีงานทำนะครับ
อืม
ซึ่ง การที่จะมาเป็นสัมมาชีพ
ค่ะ
นะครับ การสร้างสัมมาชีพถ้าแปลตาม ภาษาก็คือเป็นอาชีพชอบ
อาชีพชอบอืมค่ะ
นะครับอาชีพที่ไม่เบียดเบียน
ค่ะ
นะครับ ก็คือไม่เบียดเบียนตนเองด้วย
ค่ะ
นะครับ ไม่เบียดเบียนผู้อื่น แล้วก็ที่สำคัญนะครับ การทำสัมมาชีพนี่ต้องไม่เบียดเบียนสภาพแวดล้อมหรือสิ่งแวดล้อมนะครับ
อ๋อสิ่งแวดล้อมค่ะ
อันนี้
ค่ะ
เป็นเรื่องที่เราเน้นนะก็
ค่ะ
สัมมาชีพเนี้ยจะต้องไม่ ไม่หวังกำไรจนเกินไป
ค่ะ
นะครับให้อยู่ได้นะครับแล้วก็มี เป็นลักษณะของการเรียนรู้แล้วก็ให้พี่น้องที่มาเรียนรู้ในเรื่องของสัมมาชีพเนี่ย ให้เขาได้รู้จักในเรื่องของการทำมาหากิน
อื
นะครับได้มีการเรียนรู้ในกระบวนการอาชีพตรงนี้นะครับ
ม ค่ะ
แล้วก็มีหลักการที่สำคัญนะครับ
ยังไงบ้างคะท่าน
ก็คือหลักการตัวนี้ก็คือใช้ชาวบ้านสอนชาวบ้าน
ค่ะ ชาวบ้านสอนชาวบ้าน
นะครับ ชาวบ้านที่จะมาสอนคนอื่นได้เนี่ย ก็จะต้องเป็นผู้ที่มีภูมิรู้
ค่ะเหมือนมีองค์ความรู้หรือมีเป็นปราชญ์ชุมชนไหมคะ
แล้วก็ ใช่ นั่นแหละ
ประมาณนั้น
ที่เราเรียกว่าปราชญ์นั่นแหละนะครับเป็นปราชญ์สัมมาชีพ
ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับปราชญ์ด้านอาชีพ
ค่ะ
คือคนคนนี้ จะต้องเป็นคนที่ทำอาชีพ แล้วก็ประสบความสำเร็จ
อ
เป็นที่ยอมรับ
ืมเป็นที่ยอมรับ
ของคน
ค่ะ
ในละแวกนั้น
ค่ะ
ในชุมชนในหมู่บ้านนะครับถ้าพูดถึงอาชีพ
ค่ะ
เรื่องนี้ จะต้องนึกถึงคนนี้ประมาณนี้
คนนี้อ๋อ
นะครับแล้วก็เป็นลักษณะของเป็นหลักการที่ถือว่าดีมากนะครับเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
คนที่จะมาเป็นวิทยากรเนี่ยก็เป็นปราชญ์ที่อยู่ในหมู่บ้านนั่นแหละ
อื
นะครับ
ม
ก็คนที่เรียนก็คนในอยู่ในชุมชนนะครับเพราะว่ามันเหมือนกับเป็นวิถี
คนอยู่ในชุมชนนั้น ค่ะ ค่ะเหมือนพี่สอนน้องอาค่ะ
เขาเองใช่เป็นลักษณะนั้นอ่ะ
ค่ะ
อยากรู้อะไรอยากเรียนรู้อะไรก็ไปหากันได้ถึงสถานที่ของ
ค่ะ
บ้านของปราชญ์เลย
อ๋อ
นะครับแล้วเป็นลักษณะชาวบ้านสอนชาวบ้านนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเทียบกับเศรษฐกิจพอเพียงก็จะเป็น ขั้นพื้นฐาน
ขั้นพื้นฐานนะคะเพราะเริ่มจากตัวคนในครัวเรือนนั้นแล้วก็
นะครับยัง ใช่
ขยายไปสู่ครัวเรือนข้างๆโดยการสอนกันเองนี่แหละนะคะ
สอนกันเอง
ค่ะ
นะครับ
ค่ะแล้วในส่วนของกรมการพัฒนาชุมชนเนี้ยมีกิจกรรมหรือว่าโครงการที่เข้าไปเสริมสร้างหรือว่าสนับสนุนยังไงบ้าง
ครับถ้าเป็นกระบวนงานตัวนี้กระบวนการที่เราเข้าไปสนับสนุนในเรื่องของสัมมาชีพเนี่ย
ค่ะ
เราก็มีกระบวนการที่สำคัญนะครับอันแรกเลยก็ต้องหา
ค่ะ
เป้าหมายให้ได้ก่อนนะครับเป้าหมายในที่นี้ก็เป็นทั้งหมู่บ้านด้วยนะ
อื มค่ะ ค่ะ
เป็นหมู่บ้านโดยเงื่อนไขก็คือต้องไม่เป็นหมู่บ้านที่เคยได้รับงบประมาณในเรื่องของสัมมาชีพมาก่อนเนี่ย
อืมค่ะ
ของกรมนะ
ของกรมการพัฒนาชุมชนเนาะที่ค่ะ
ถ้าได้งบจากส่วนอื่นเราก็ไม่ได้ว่าอะไร
ค่ะ
นะครับเนี่ย แล้วก็กระบวนการ ลงพื้นที่โดยเจ้าหน้าที่เรานะเจ้าหน้าที่พนามชนเนี่ยก็จะลงไปจัดเวทีพูดคุยเพื่อที่จะคัดเลือก
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ตัวแทนของครัวเรือนในหมู่บ้านนั้น
ค่ะ
20 ครัวเรือน
20ครัวเรือน
เพื่อที่จะเป็นแกนนำก่อน
ค่ะ
แกนนำในการที่จะมาเรียนรู้ในเรื่องของสัมมาชีพ
อืมนั่นแสดงว่ากิจกรรมเหล่านี้เนี่ยจะเกิดอยู่ที่พื้นที่
อยู่ที่พื้นที่ครับ
อ๋อค่ะ
ซึ่ง ในเวทีตรงนี้เขาก็จะ ได้พูดได้คุยกันว่า
ค่ะ
ใน20คนเนี้ยเรามาคุยกันดูว่า มันควรจะมีอาชีพอะไรที่เรา
อืม
สนใจแล้วก็มันจะสร้างรายได้ให้กับครอบครัวเขาได้อย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ก็พอรู้แล้วว่าต้องเป็นอาชีพอะไรนะครับ ก็มาดูปราชญ์อยู่ในพื้นที่
อืม
หรือดูปราชญ์ไปพร้อมๆกันเลยก็ได้ว่า
ค่ะ
ปราชญ์ชุมชนปราชญ์สัมมาชีพเนี้ย มันมีคนเก่งเรื่องนี้อยู่แล้วในหมู่บ้านในชุมชนแล้วก็ประสบความสำเร็จ
ค่ะ
มีรายได้จากตรงนี้ได้อย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็จะได้เชิญปราชญ์ตรงเนี้ย
มาสอนกัน
มาสอนกันเลย
อืม
มาสอนอยู่ใน ถ้าไม่มีจริงๆเขาก็จะมีเครือข่ายปราชญ์อีก
อ๋อมีเครือข่ายไปอีก
มีเครือข่ายถ้าสมมติว่าเราสนใจอาชีพนี้แต่บังเอิญว่าในหมู่บ้านนั้นไม่มี
อ๋อค่ะ ค่ะ อื
แต่บ้านใกล้ๆกันมี
ม ค่ะ
ตำบลเดียวกันหรืออำเภอเดียวกันอย่างเงี้ย
อืมค่ะ
ก็สามารถที่จะไปเชิญ เพราะเขามีเครือข่าย
ขยายผลเหมือนแบบต่อเป็นใยแมงมุมนะคะ
อยู่แล้ว ใช่
มันก็จะเชื่อมโยงกันไป
ครับ
จากที่ ในชุมชนเรานะคะพอคนในชุมชนเราเนี้ย
อือฮึ
สนใจในเรื่องที่บ้านเราไม่มีแต่ว่าข้างเคียงชุมชนเนี่ยมีเราก็เหมือนเป็นแบบบ้านพี่เมืองน้อง
อ่าฮะ มี ใช่ใช่
นะคะ มาช่วยกันสอนมาช่วยกันบอกต่อในเรื่องของสัมมาชีพชุมชนตัวนี้ค่ะกระบวนการต่อไปเป็นยังไงบ้าง
ใช่ ใช่ พอเรา20คนมาเริ่มเรียนรู้
ค่ะ อืม
อันนี้ก็จะมี เรื่องของการสาธิต
อ๋อ
จับมือทำ
ค่ะ
โดยปราชญ์นั่นแหละ
ค่ะ
ปราชญ์เนี่ยพาสอนพาทำ จน20คนเนี้ย สามารถที่จะ ทำอาชีพตรงนี้ได้
อืม
มี สามารถพัฒนาตนเองด้วยนะ
ค่ะ
หลังจากเรียนรู้ตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
ถ้ากระบวนการต่อไปตรงนี้ มันจะเป็น2ส่วนส่วนที่1ก็คือ20คนเนี้ย ก็จะไปขยายผลต่อ
ขยายผลต่ออีกอืม
กับคนในละแวกเดียวกันอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
อาจจะบอกจะสอนก็ได้แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือรวมกลุ่มสนใจ
อื
ก็คือ20คนนี้ถ้าเกิดว่าเขาสนใจจะทำตัวนี้ต่อ
ม ค่ะ
เขาก็จะรวมกลุ่มแล้วก็
ค่ะ
ขอรับการสนับสนุนจากพัฒนาชุมชนเรา
อ๋อ
ในการที่จะจัดตั้งเป็นกลุ่มอาชีพนั้นๆ
ค่ะค่ะ
อย่างกลุ่มปลาร้าบองกลุ่มขนมกลุ่มอะไรก็แล้วแต่
ค่ะ ค่ะ
นะครับเป็นประเภท อาชีพไป
ค่ะเอ๊ะหัวหน้าเห็นหัวหน้าบอกว่ามันเกิดจากเล็กๆก็คือเกิดจากคนคนหนึ่งที่เขามีองค์ความรู้
นะครับ อือฮึ
แล้วไปสอนต่อกับอีกคนคนหนึ่งแล้วมารวมกลุ่มกันนั่นแสดงว่าคำว่าสัมมาชีพชุมชนเนี้ยมันเป็นบ่อเกิดของคำว่า
อือฮึ
OTOP ต่อได้อีก
มันจะต่อยอดไป
อืม ค่ะ
คืออย่างที่ผมนำเรียนตอนต้นว่า
ค่ะ
ถ้าเป็นเศรษฐกิจพอเพียงก็จะเป็นเศรษฐกิจขั้นพื้นฐาน
อืม อ๋อค่ะค่ะ
ถ้าสัมมาชีพอยู่ในขั้นพื้นฐานนะครับถ้าก้าวหน้าขึ้นไปหน่อยก็จะเป็นเรื่องของ
ค่ะ
OTOP
OTOP คือการรวมกลุ่มเนาะ
เพราะฉะนั้น ใช่เพราะฉะนั้นกลุ่มที่เรา
อืม
ไปส่งเสริมแล้วก็มีการรวมกลุ่มเป็นสัมมาชีพขึ้นมาอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเขามีศักยภาพเพิ่มขึ้น
อืม
เราก็ส่งต่อเข้าสู่กระบวนการ
ค่ะ
OTOP
ค่ะ
ซึ่งเขาก็จะต้องไปลงทะเบียนเข้าสู่กระบวนการ OTOP เพื่อที่จะพัฒนากลุ่มพัฒนาผลิตภัณฑ์มาตรฐานออกสู่ตลาดร่วมกับ OTOP ได้อีก
ค่ะ
ต่อ
โอ้โฮคือเป็นการเชื่อมโยงเป็น
นะครับ เป็น step
step ของกระบวนงานตรงนี้หนูว่าเป็นประโยชน์นะคะหัวหน้า
ใช่ ใช่ ครับ
เป็นประโยชน์สำหรับ โอเคล่ะอยู่ในพื้นที่อยู่ในชุมชนเนี้ยเขาก็จะมีอาชีพ
อือฮึ
โดยพื้นฐานเป็นเกษตรกรหรือบางชุมชนอาจจะเป็นในเรื่องของประมงอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าเราอยากมีความหลากหลายในเรื่องของอาชีพเนี้ยเราก็เป็นการสอนกันเหมือนพี่สอนน้องในแต่ละอาชีพในแต่ละสาขาแขนงไปด้วยก็ได้
ครับ อือฮึ อือฮึ อืมใช่
แล้วมันยังเป็นบ่อเกิดที่ให้เกิดการรวมกลุ่ม
อือฮึ
แล้วไปต่อยอดไปเป็นจดทะเบียน OTOP นะได้รับการ สนับสนุนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นกรมการพัฒนาชุมชน
อืมอืม
นะคะเกษตรพาณิชย์หรืออื่นๆที่เป็นภาคีอยู่ในพื้นที่ด้วย
อืม
นะคะนี่คือ step ใน step ของขั้นพื้นฐานแล้วก็ไปขั้นก้าวหน้าด้วยโอ้โหแบบ
ใช่ อืม
นี่คือกิจกรรมที่ส่งเสริมแล้วมีอะไรที่ต่อยอดส่งเสริมไปอีกไหมคะในของสัมมาชีพชุมชนนี้
ถ้าตัวนี้ส่งต่อ
ค่ะ
ถ้าส่งต่อตัวเนี้ย เราก็ยังไป ตามไปดูกลุ่มที่เราได้ช่วยเขารวมกลุ่มกันแล้วเนี่ย
อื ม ค่ะ
ก็จะมีกิจกรรมหนึ่งที่เราลงไปส่งเสริม
ค่ะ
ก็คือเหมือนกับไปประเมินกลุ่มด้วย
อืม
นะครับว่ากลุ่มตัวเนี้ยหลังจากที่ก่อเกิดจากกลุ่มสัมมาชีพแล้วเนี่ย เราไปประเมินดูระดับการพัฒนาของเขานะว่า
อาค่ะ
ถ้าไปสู่กระบวนการ OTOP แล้วเป็นยังไงหรือกลุ่มไหนที่ยังไม่ได้เข้าสู่กระบวนการตรงเนี้ย
ค่ะ
ศักยภาพมีประมาณเท่าไหร่อะไรยังไงก็จะให้เป็นแนวทางให้กับพัฒนากรเราเนี่ย
ค่ะ
ได้เข้าไปส่งเสริม
ลงไปถ้าส่งเสริมไปอีกอืม
ใช่ส่งเสริมก็คือประเมินก่อนว่า เขาขาดอะไรเหลืออะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
เราก็จะไปเติมในส่วนที่เขาขาด
ค่ะ
เพื่อให้กลุ่มเขาเข้มแข็งแล้วก็ก้าวต่อได้อะไรประมาณนี้
ค่ะ โอ้สิ่งหนึ่งมันก็จะเกิดการเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างคนที่ทำงานในหน่วยภาคีหรือส่วนราชการกับคนที่อยู่ในชุมชนก็คือชาวบ้านนั่นแหละให้มีความสัมพันธ์เชื่อมประสานกันแล้วมันก็จะเกิดความเชื่อมั่นนะคะ
อือฮึ ด้วย ใช่ อือฮึ
แล้วก็รวมกันพัฒนาชุมชนนะคะโดยเราใช้พลังชุมชนนี่แหละในการพัฒนาชุมชน
ใช่
ในกระบวนการตรงนี้ด้วยตัวของเขาเองด้วยนะคะเสริมสร้างความเข้มแข็งในเรื่องของทั้งเข้มแข็งในเรื่องของคุณภาพชีวิตก็ดีขึ้นด้วย
อือฮึ อือฮึ
นะคะเกิดรายได้เกิดอาชีพเสริมเกิดขึ้น
ครับ
ซึ่งมีความหลากหลายของอาชีพในชุมชนนั้นๆเกิดขึ้นอีกด้วย
ใช่
ใช่ไหมครับ
อือฮึ
ซึ่ง สิ่งที่เป็นปัจจัยของความสำเร็จนะคะหัวหน้า
อือฮึ
ในเรื่องของสัมมาชีพชุมชนเนี้ยที่เราได้ก่อเกิดมาตั้งแต่ปี 60 เนี้ยจนถึงปัจจุบันเนี้ยมันมีอะไรที่เกิดผลสำเร็จหรือว่าเป็นรูปธรรมยังไงบ้าง
อือฮึ อืมตัวที่
ค่ะ
ที่เราดำเนินการจริงๆเราก็ทำมา
ค่ะ
ตั้งแต่660มาเนี่ย
อ๋อค่ะ
เป้าหมายเราก็คือ 74,000 กว่าหมู่บ้าน
อืม
ซึ่งเราก็ทำมาแล้วถึงปี65นี่
ค่ะ
อยู่ 63,000 กว่าหมู่บ้าน
ค่ะ
ซึ่ง พอเราไปติดตามแล้วก็ประเมินจากการรายงานของพื้นที่นะครับช่วยสะท้อนเข้ามาเนี่ย
ค่ะ
เราก็รู้ว่าสิ่งที่เป็นเงื่อนไขสำคัญเลย ที่ทำให้งานนี้มันจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จก็คือ
ค่ะ
การส่งเสริมอย่างต่อเนื่อง
ค่ะอืมใช่ๆ
นะครับหลังจากที่เราเข้าไปสนับสนุนไปแล้ว
ค่ะ
อย่าให้มันเป็นเหมือนกิจกรรมบางอย่างทำเสร็จแล้วก็จบอะไรประมาณนี้เพราะตรงนี้เขาจะต้องอยู่ได้
ค่ะ ค่ะ
นะครับในทีนี้ถ้าเขาจะอยู่ได้มันก็ต้องมีการส่งเสริม
อืม
มีการสนับสนุน
ค่ะ
ส่งต่อ
อืม
เพื่อให้เขาเกิด การกระบวนการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับอย่างกระบวนการในเรื่องของถ้าเขาไม่มีแหล่งทุนอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
เราก็สนับสนุนให้เขาเข้าถึงแหล่งทุนที่มีไม่ว่าจะเป็นทุนชุมชน
ค่ะ อืม
ทุนจากสถาบันการเงินที่อยู่ในพื้นที่ของเขาเองอย่างนี้ก็ได้หรือส่งต่อเข้าสู่กระบวนการของแผน
ค่ะ ใช่ ค่ะ อืม
ชุมชนของแผน
แผนอะไรแผนอบตท้องถิ่นอะเนาะค่ะ
ท้องถิ่นใช่ให้เข้าไปอยู่ในนั้นแล้วก็เพื่อที่จะได้รับการสนับสนุนจากท้องถิ่นหรืออะไรเนี่ย
อืม ค่ะ
ก็ให้มีกิจกรรมตัวนี้
ค่ะ
ซึ่งฟันเฟืองที่สำคัญก็คือเจ้าที่พระนามชน
อืม
ร่วมกับปราชญ์
ค่ะ
ที่เป็นพี่เลี้ยงตรงเนี้ย
ค่ะเหมือนเราเข้าไปกระตุ้
เนี่ย ใช่
นในสิ่งที่เขามีนั่นแหละ
อ่าฮะ
เพื่อที่จะให้เขาพัฒนาตัวเองพัฒนาคุณภาพ
อืม
ของตัวเขาเองของครัวเรือนของเขาเองด้วย
อืมอืมนี่แหละ
นะคะ คือเหมือนลักษณะที่ว่า ได้ยินคำหนึ่งเป็นลักษณะว่า เราเป็นคนเข้าไปโดยที่ไม่ได้ให้อาหารเขาแต่ไปสอนเขาให้เป็นและให้มีกระบวนคิดหรือมีทัศนคติที่ดีต่อตัวเองแล้วก็ต่ออาชีพที่เป็นสัมมาชีพชุมชนของเขา
อืม อืม อืมอืม
นะคะ
ครับ
ค่ะ
และอีกประเด็นหนึ่งที่ถือว่าเป็นเงื่อนไขแล้วก็เป็นหลักการที่ผมว่า
แล้วค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่ทำให้งานเนี้ยมันสำเร็จ
อืม
ก็คือในเรื่องของการใช้หลักในเรื่องของชาวบ้านสอนชาวบ้านเอง
อืม
มันจะแตกต่างจากโครงการอื่นๆที่
ค่ะ
อาจจะหน่วยงานภาครัฐเข้าไปอย่างที่เราเคยเห็นอย่างเงี้ย
ค่ะ
มีการฝึกอบรมอาจจะเชิญวิทยากรจากข้างนอกภายนอกมาอย่างเงี้ย
อืม
มาอบรม
ค่ะ
พอมาอบรมจบก็เขาก็อาจจะไม่มีคอนแทคอะไรกันมากมายอะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นชาวบ้านสอนชาวบ้านเขาอยู่ตรงนั้นเลย
อืม ค่ะ
พออยู่ตรงนั้นเลยก็จะทำให้ความต่อเนื่องตรงเนี้ย
อืม
มันมี เขามีปัญหาอะไรในเรื่องนี้เขาก็ไปหากันได้
ค่ะ เข้าไปหากันได้อา
แล้วก็พูดภาษาเดียวกัน
ค่ะ
คุยกันเข้าใจง่ายอย่างเงี้ยมันก็จะเป็น
ค่ะ ค่ะ
สิ่งหนึ่งที่ทำให้งานนี้สำเร็จ
แล้วก็มันยั่งยืนด้วย
ใช่
เนาะแล้วก็เหมือนเป็นเวทีแลกเปลี่ยนของเวทีแลกเปลี่ยนของอาชีพของเขาด้วย
ครับ อือฮึ
นะคะแล้ว อย่างที่เราได้ขับเคลื่อนเนี้ยมีจำนวนมากขนาดไหนอะคะในพื้นที่
ตอนนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
ตอนนี้ที่ทำไป 60,000 กว่าหมู่บ้านเนี่ย
โอ้
63,000 กว่าหมู่บ้านเนี่ย
ค่ะ
ก็ เอา20คูณ ก็จะเป็น
แสนกว่าบาทแสนกว่า
ก็ประมาณนั้น
อืมแสนแสนสองแสนสามประมาณนี้นะคะ
ครับก็เยอะ แล้วก็ตัวที่
ค่ะ
กลุ่มหรือว่า ปราชญ์
ค่ะ
ครัวเรือนปราชญ์สัมมาชีพ ที่มีการคัดเลือกเราก็มีคัดเลือกนะ
อืม
คัดเลือกคนที่ทำแล้วประสบความสำเร็จ
ค่ะ
เป็นตัวอย่างได้เพื่อที่จะเอาตัวนี้มาต่อยอดขยายผล
อืม
เนี่ยมีอยู่ทุกภูมิภาคทั่วประเทศ
ค่ะ
ตรงนี้
นั่นแสดงว่ามีทุกๆจังหวัดเลย
มีทุกจังหวัด
ค่ะ
จังหวัดหนึ่งก็จะมี เรียกว่าทุกอำเภอดีกว่า
ค่ะ
ทุกอำเภออำเภอหนึ่งก็จะมีต้นแบบมีครัวเรือนที่เป็นตัวอย่าง
ค่ะ
ในแต่ละปีนะครับ ในแต่ละปีก็จะมีครัวเรือนที่เป็นตัวอย่างหลากหลายอาชีพ
อืม ค่ะ
ที่เป็นตัวอย่างเป็น best practice ที่เราไปเรียนรู้
ค่ะ
ตรงนี้ได้เนี่ยแล้วก็เราก็ถอด สิ่งที่ประสบความสำเร็จตรงเนี้ย จากแต่ละพื้นที่แต่ละตำบลอำเภอจังหวัดเนี่ย
ค่ะ
ออกมาเป็นเมนูอาชีพ ที่จะมาส่งต่อ
โอ้ ค่ะ
ซึ่งเมนูอาชีพเนี่ยเรารวมมา จริงๆมันเยอะ
อือฮึ
อย่างสมมติว่าหนึ่งหมู่บ้าน
ค่ะ
ก็จะมี
มันก็หลากหลายอาชีพเนาะ
ใช่ก็จะมีหนึ่งเมนูในการที่จะมาช่วยเพราะฉะนั้น
เออ ค่ะ
63,000 กว่าหมู่บ้านก็คือ 63,000 กว่าเมนู
โอ้โฮเอ๊ะ
แต่เราก็
หัวหน้าคะ ขออนุญาตเลยคิดแล้วก็ เห็นภาพตรงที่ว่าในส่วนของกรมการพัฒนาชุมชนเนี้ยเขาก็จะมี แอปพลิเคชันไหม
มี
ที่เป็นแหล่งรวมอาชีพแล้วก็แหล่งรวมสัมมาชีพชุมชนเนี้ยอยู่ที่แอปพลิเคชันหนึ่งก็คือคลิกชุมชน
อ่า
ซึ่งการบริการของกรมการพัฒนาชุมชนเนี้ย มันก็สามารถที่จะส่งต่อไปยังประชาชนทั่วไปให้เข้ามาดูข้อมูลปราชญ์ชุมชนหรือสัมมาชีพชุมชนแล้วก็เข้ามาดูในเมนูอาชีพตรงนี้ได้ด้วย
อือฮึ อือฮึ ครับ
อืม
ตอนนี้ก็อย่างข้อมูลปราชญ์ผู้นำปราชญ์สัมมาชีพอะไรเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็อยู่ในคลิกของคลิกชุมชนด้วย
คลิกชุมชนโอ้ค่ะ
ก็เป็นฐานหนึ่ง
ค่ะซึ่งคนที่รับฟังแล้วก็กำลัง ดูในส่วนนี้นะคะก็สามารถที่จะ
อืม
เข้าไปโหลดแอปพลิเคชันคลิกชุมชน
ครับ
ใน โทรศัพท์ของเราก็ได้ใน Play Store แล้วก็
อ่าฮะ
แอปแล้วก็โหลดเข้ามาแล้วก็สามารถดูข้อมูลตรงนี้ได้เลยนะคะ
ใช่ครับ
โอ้ซึ่งเป็น real time ด้วย
อือฮึ
ค่ะนี่เป็นประโยชน์กับทุกท่านกับพี่น้องประชาชนที่อยากรู้ว่ากรมการพัฒนาชุมชนรวมถึงสัมมาชีพชุมชนเนี้ยเขาทำอะไรอยู่แล้วก็
อือฮึ
มีการขับเคลื่อนแล้วได้ผลประสิทธิภาพประสิทธิผลให้กับพี่น้องประชาชนนี้ยังไงบ้างเนาะห
อือัฮึ
วหน้าคะ
ครับ
แล้วมีอะไรที่เราเข้าไปส่งเสริมแล้วประสบความสำเร็จอีกบ้าง
ก็ตอนนี้ที่เป็น
ค่ะ
เราให้เขาคัดเลือกนะคัดเลือกว่า
อืม
ครัวเรือนไหนหรือว่าอาชีพอะไรที่ทำแล้ว
ค่ะ
มันประสบความสำเร็จ
ค่ะ
เพื่อที่เราจะ ไป ถอดบทเรียนจากเขา
อ้าวถอดบทเรียนใช่
มา เรียนจากเรียนรู้จากคนอื่นซึ่งตอนนี้ก็ถอดมา
ค่ะ ค่ะ
ก็ได้เยอะนะ
อา
ได้เยอะอย่างจังหวัดหนึ่งก็เอาเด่นๆเลยเนี่ยจังหวัดละ2หรือ3แห่ง
ค่ะ อ๋อ
ที่เป็นตัวอย่างได้แล้วก็จับต้องได้เราไปสงสัยอยากไปดูอยากไป
ค่ะ ค่ะ
ถึงพื้นที่หรืออะไรนะเราก็มีช่องทางในการที่จะให้เขาติดต่อ
ค่ะ
แล้วก็ สื่อสารพูดคุยกันได้
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็น
อันนี้เราสามารถดูข้อมูลได้จากที่ไหนคะ
ตอนนี้อยู่ในที่เว็บไซต์ของสำนักเข้มแข็ง
อือฮึ ค่ะ
สำนักเสริมสร้างความเข้มแข็งชุมชนนะ
ก็เข้าไปที่เว็บไซต์กรมการพัฒนาชุมชนนะคะแล้วก็เข้าไปที่
ใช่เข้าไปที่เว็บของกรมเรา
สำนัก เข้มแข็ง
สำนักเข้มแข็งสำนักเสริมสร้างความเข้มแข็ง
ค่ะแล้วก็ไปดูข้อมูลตอนนั้นได้เลย
ครับก็จะมี
นะคะ ท่านผอคะ
ข้อมูลอยู่
ขอให้ยกตัวอย่างอาชีพให้คุณผู้ฟังแล้วก็คนที่กำลังดูรายการของเราอยู่ตอนนี้ค่ะว่า
ครับ อือฮึ
มีอาชีพอะไรบ้าง
ถ้าเป็นประเภทอาชีพอ่ะ
ค่ะ
เราจะแบ่งจริงๆก็แบ่งคล้ายๆกับ OTOP แต่ว่าเราแบ่งเป็นหมวดหมู่ใหญ่ๆเหมือนกับ
อืม ค่ะ
SE
ค่ะ
ของประชารัฐนะก็จะเป็นอาชีพด้านการเกษตร
อา การเกษตรอา
การเกษตรนี่ก็จะเป็นเรื่องของ ต่อยอด
ค่ะ
เพราะว่าของเราเนี่ยเป็นกิจกรรมที่ทำตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
อื
แล้วก็ปราชญ์
ม
ชุมชนปราชญ์สัมมาชีพส่วนใหญ่ก็จะเป็นปราชญ์ทางด้านอาชีพทางการเกษตร
ค่ะ อาอ๋อค่ะๆ
เพราะฉะนั้นตัวนี้ เราก็จะมีในเรื่องของอาชีพทางด้านการเกษตร
ค่ะ
การเกษตรก็ ตั้งแต่เรื่องวัตถุดิบเลย
ค่ะ
ถ้าอาชีพอย่างทำปุ๋ยทำอะไรเนี่ยก็ใช่
อาใช่ๆ
แล้วก็โยงขึ้นมาปลูกพวก ผักสวนครัวผักอะไรเนี่ยก็ใช่
ค่ะ ค่ะ
นะครับอันนี้ก็ใช่หมดนะครับแล้วก็แต่ว่าสัมมาชีพที่เราไปส่งเสริมแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
มีลักษณะกิจกรรมที่ชัดเจนก็จะเป็นอาชีพด้านการแปรรูป
แปรรูปอืม
โดยเฉพาะแปรรูปอาหาร
ค่ะ
อย่างที่ผมพูดตั้งแต่ตอนต้นนะครับไม่ว่าจะเป็นพวก
ค่ะ
กลุ่มปลาร้าบอง
อา
กลุ่มขนม
ค่ะ
กลุ่มอาหาร
ค่ะ
กลุ่มพวกนี้ส่งต่อ OTOP ได้เลย
โอ้โฮใช่ใช่ค่ะอืม
ไม่เหมือนกลุ่มทางเกษตรเนี่ยต้องมาแปรรูปก่อนนะ
ค่ะ ต้องมาแปรรูปอา
<laughs> ถึงจะส่งต่อทางโอท็อปได้
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อาชีพอีกอันนึงในเรื่องของการบริการเราก็มีนะ
เอ๊ย
ท่องเที่ยวชุมชนก็มี
อ๋อท่องเที่ยวชุมชนอาเป็นการอยู่ในหมวดของการบริการ
การท่องเที่ยวชุมชน ใช่ใช่อยู่ในกลุ่มนี้
นะคะค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นพวกนี้ก็จะมีทั้งอาชีพในเรื่องของนวดก็มีนะ
นวดแผนไทยนี่นะแบบโอ้โฮ
อาชีพใช่ ก็มีการบางพื้นที่เขาก็สอนเขาก็
ค่ะ อืมค่ะ
สนใจตรงนี้
ค่ะ
มันก็เชื่อมต่อไปการให้บริการของท่องเที่ยวชุมชนอะไรเงี้ยมันจะเชื่อมเป็นเพราะฉะนั้นสัมมาชีพเนี่ยมันคือฐาน
อื ม
ฐานอาชีพทั้งหมดเลย
เหมือนหัวหน้าบอกนะเหมือนเบื้องต้นที่เราพูดคุยกันว่ามันเป็นพื้นฐานเลยนะคะสัมมาชีพชุมชนเนี้ยเป็นพื้นฐานไปสู่ขั้นเดินต่อไปขั้นก้าวหน้าต่อไป
ใช่ ครับก้าวหน้าใช่ใช่
ค่ะ นี่คือตัวอย่างอาชีพนะคะ ทั้งการเกษตรทั้งการแปรรูปแล้วก็รวมถึงการบริการในเรื่องของการบริการการท่องเที่ยวเป็นชุมชนท่องเที่ยว
ใช่ ท่องเที่ยวชุมชน อือฮึ
ท่องเที่ยวชุมชนต่างๆนะคะ
อือฮึ
โอ้โหค่ะเยอะแยะมากมายเลยนะคะในเรื่องของการส่งเสริมในเรื่องของสัมมาชีพชุมชนโดยกรมการพัฒนาชุมชนนะคะซึ่งนะคะสุดท้ายค่ะอยากให้ท่าน
อือฮึ
ผอ.นะคะฝากอะไรถึง แฟนๆของพวกเราในวันนี้ค่ะ
อืม ครับก็ เรื่องสัมมาชีพอย่างของปีนี้เราก็ยังเดินต่อนะครับยังเดินต่อ
ค่ะ อืม
3,000 บ้าน 3,000 หมู่บ้านทีนี้ ห่วงต่อไปนะครับของสัมมาชีพที่เราจะเน้นก็คือปี66เนี่ยนะ
ค่ะ
2566เนี่ย ก็จะเป็นการต่อยอดก็คือพัฒนาต่อยอด กลุ่มเดิมที่เราเคยทำไว้ตั้งแต่ปี60มา
อืม
เราก็จะมีการสำรวจก่อนสำรวจแล้วก็จะเติมในส่วนที่เขาขาดประมาณนี้นะครับก็จะมีเป้าหมายในการที่จะช่วยเหลือ
ค่ะ ค่ะ
สนับสนุนตรงนี้ ส่วนเป็นครัวเรือนใหม่ของปี 2566เนี่ย เราก็จะเน้นเป็นครัวเรือนที่
ค่ะ
ตกเกณฑ์ในเรื่องของรายได้เป็นสำคัญไม่ว่าจะเป็นตกเกณฑ์จปท.
อืม ค่ะ ค่ะ
ในเรื่องของรายได้แล้วก็ให้อยู่ในมิติ เรื่องของรายได้
อืม
ในระบบ TPMAP ด้วย
อ๋อค่ะ
เนี่ยเราก็จะเป็นกลุ่มเป้าหมายหนึ่งเพื่อที่จะช่วยเหลือเขาให้เขามีอาชีพ แล้วก็มีรายได้เพื่อที่ไปจุนเจือครอบครัวแล้วก็สามารถแก้ไขปัญหาความยากจนตรงนี้ได้
อืม ค่ะ
นี้ด้วยนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือในเรื่องของ สังคมของเราเนี่ยกำลังก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงวัย
อืมใช่ค่ะ
เราก็เลยจะมีการรวมกลุ่ม อาชีพ
ค่ะ
ที่สนใจ สำหรับผู้ที่ เป็นผู้สูงวัยในขั้นต้นก็คือ60หลังเกษียณ
ค่ะ
ยังพอทำอะไรได้
<chuckles> วัยเกษียณยังพอทำงานได้ค่ะ
<laughs> ยังทำอะไรได้นะครับแล้วก็เพื่อให้เขานี่ มีคุณค่าในตัวเอง
อา
ว่าเขาทำได้แล้วก็มีรายได้มาจุนเจือครอบครัวได้
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เราต้องทำต่อ
อืม
นะครับเป็นอันที่หนึ่งนะครับที่อยากจะฝากให้ได้ทราบความเคลื่อนไหวตรงนี้นะครับแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งนะครับ ประเด็นที่2ก็คือ สืบเนื่องจาก ครบรอบ60ปีกรมการพัฒนาชุมชน
ค่ะ
นะครับเราก็อยากจะเชิดชูเกียรติของผู้นำปราชญ์สัมมาชีพนะครับก็คือเราจะทำการคัดเลือก
อืม
สุดยอดผู้นำปราชญ์สัมมาชีพ
ค่ะ
ซึ่งก็จะ คัดเลือกให้ได้สัก ภาคละคน
ภาคละคนค่ะ
ทั่วประเทศก็จะมีแค่4คน4 คนนี้คือสุดยอดจริงๆ
อืม ค่ะ
หมายถึงว่าถ้าพูดถึงเรื่องของปราชญ์เรื่องของสัมมาชีพ
ค่ะ
เอ่ยชื่อคนนี้ขึ้นมาเนี่ยใช่เลยอะไรประมาณนี้ซึ่งก็จะมีกระบวนการใช่
อ๋ออ๋อต้องมีอ๋อขึ้นมาอาค่ะ <chuckles>
ก็จะมีกระบวนการในการที่จะเชิญชวนให้เสนอชื่อ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็สมัครเข้ามา
ค่ะ
แล้วก็จะมีคณะกรรมการส่วนกลาง ซึ่งก็จะมีผู้ทรงคุณวุฒิจากข้างนอกมาช่วยดูด้วย
ค่ะ ค่ะ
ตรงเนี้ย ก็จะเป็นการยกย่องเชิดชูเกียรติผู้นำปราชญ์สัมมาชีพของเราด้วยนะครับอันนี้และอีกประเด็นหนึ่งที่กำลัง
ค่ะ
ประชาสัมพันธ์อยู่ตอนนี้
ค่ะ
พอดีเราทำงานร่วมกับมูลนิธิสัมมาชีพ
อื
นะครับเขากำลังคัดเลือกปราชญ์เหมือนกัน
ม ค่ะ
คัดเลือกปราชญ์อันนี้เขาเข้มกว่าเรา เขาคัดเลือกอยู่ประมาณ เอาเข้มๆเลยประมาณ3คนประมาณนี้นะปราชญ์
ค่ะ โอ้โฮ ทั่วประเทศไหมคะ
ทั่วประเทศ
ค่ะ
แต่มันมีหลายประเภทอยู่นะครับหลายประเภทอยู่ซึ่งในรายละเอียดนะก็จะมีอยู่ที่
ค่ะ
แจ้งไปที่สำนักงานพัฒนาชุมชน
ค่ะ
หรือท่านก็เข้าทางเว็บไซต์ของมูลนิธิสัมมาชีพก็ได้นะครับอันนี้ก็จะมีงบสนับสนุน
อ๋อค่ะ ค่ะ
ไปต่อยอดในเรื่องของอาชีพสำหรับคนได้รับการคัดเลือก
อืม ค่ะ
น่าจะ
50,000ค่ะ
50,000 ในการที่จะไปต่อยอดในเรื่องของอาชีพก็ด้วย
อืม ค่ะ
นะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นที่ อยากจะนำเรียนฝากท่านผู้ฟัง
ค่ะ
ได้ช่วยติดตามตรงนี้ด้วยนะครับ
โอ้โฮวันนี้เต็มอิ่มมากๆเลยนะคะสำหรับสัมมาชีพชุมชนนะคะซึ่งจากที่เราได้พูดคุยกันนะคะว่าเป็นอาชีพที่ไม่เบียดเบียนตนเองนะคะแล้วก็ไม่เบียดเบียนผู้อื่นนะคะแล้วก็ไม่เบียดเบียนสิ่งแวดล้อมด้วยมีการสร้างรายได้นะคะมากกว่ารายจ่ายแล้วก็เป็นความพยายามที่จะปรับจากการทำมาหากินมาเป็นการค้าขายแล้วก็มาต่อเติมคุณภาพชีวิตนะคะให้มีรายได้เพิ่มขึ้นนะคะซึ่งนะคะกรมการพัฒนาชุมชนเองเราก็ได้ขับเคลื่อนตามที่เราได้พูดคุยกันในเบื้องต้นนะคะว่าเพื่อที่จะยกระดับเศรษฐกิจฐานรากก็คือรายได้นั่นแหละนะคะทำให้ประชาชนในชุมชนนั้นมีรายได้ที่เพิ่มขึ้นแล้วก็มีความมั่นคงแล้วก็ยั่งยืนด้วยสังคมของเราก็จะอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนะคะด้วยการสร้างอาชีพโดยผ่านกระบวนการสร้างสัมมาชีพชุมชนที่เราได้พูดคุยกันเบื้องต้นไปนะคะใช้แนวคิดง่ายๆเลยค่ะว่าชาวบ้านสอนชาวบ้านนะคะมาสอนอาชีพนะคะที่เขาต้องการที่อยากจะทำนะคะประกอบกับการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปด้วยนะคะวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณท่านผอ.นะคะมากๆเลยนะคะที่มาพูดคุยกับเรานะคะในรายการวันนี้ค่ะวันนี้ต้องกราบขอบคุณท่านสุรศักดิ์แหล่งหล้านะคะผู้อำนวยการกลุ่มงานส่งเสริมสัมมาชีพชุมชนสำนักเสริมสร้างความเข้มแข็งชุมชนค่ะวันนี้นะคะพวกเราสองคนขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
60 ปีกรมการพัฒนาชุมชน รวมสร้างสรรค์สังคมพึ่งตน มุ่งช่วยคนพ้นทางอับจน สร้างชุมชนมีสุขยั่งยืน